ดูปราสาทราชวังเป็นรังกาดังป่าช้าพงชัดสงัดคนอันนี้คือผ่านอยุธยาก็ไปเห็นวัง รังกาตรงนี้ไม่ใช่รังของอีกา แต่มันคือกรุงลงกา ลงกาเนี่ยเดิมเนี่ยเจ้ากรุงเนี่ยคือท้าวสหมลิวัน สหมลิวันนะแล้วพระนารายณ์เนี่ยยกทัพไปตีแต่ว่าในกลอนรามเกียรติ์เนี่ยมันไม่มีฉากที่พระนารายณ์ยกทัพไปรบนะมันมีฉากที่ท้าวสหมลิวันคุยกับจตุรพักษ์ จตุรพักษ์เป็นปู่ของทศกัณฐ์ นั่งคุยกันนะไอตอนที่พระพรหมลงมาสร้างเมืองใหม่คือทิ้งร้างไปแล้วเนี่ยไอตอนนั้นเนี่ยเกาะเนี่ยนั้นเนี่ยเมืองนั้นมันชื่อว่าเมืองรังกา แล้วพอร้างไปแล้วเนี่ยพระพรหมเล็งเห็นว่าเฮ้ยปล่อยให้ร้างไว้อย่างนี้ไม่ดีไว้มาสร้างใหม่ดีกว่าพอสร้างใหม่เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นลงกาแล้วให้จตุรพักษ์เนี่ยเป็นเจ้ากรุงคนแรก นั่งคุยกันก็เล่าให้ฟังแล้วพระนารายณ์ยกทัพมารุกรานนะถ้าไม่มาเรียนกับผมนี่ไม่รู้หรอกเพราะทั้งประเทศนี่ไม่มีใครเขารู้ว่ารังกาตรงเนี้ยมันคือกรุงลงกาเดิม